ส่องช่างแต่งหน้าของน้องลิซ่าสำหรับงานที่น้องลิซ่าเข้าร่วมล่าสุดกับ PIÈCES JAUNES ที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสทราบมาว่าเป็นคุณจูนช่างแต่งหน้าของไทยเรานั่นเองนะคะ ที่เขามีชื่อภาษาไทยว่าพี่มนต์วันก้องชูศักดิ์ไปส่อง ไอ จี มามีการลงคลิปนี้ตอนที่สตรีหมายเลขหนึ่งคุณบริจิสมาคงกางร่มให้กับน้องลิซ่าแล้วก็เขียนข้อความว่า PIÈCES JAUNES เป็นงานการกุศลที่จัดขึ้นเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด แล้ว โดยทุกปีจะมีแม่งานเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งคือภริยาของประธานาธิบดีฝรั่งเศส และในปีนี้พร้อมแท็กไปหาน้องลิซ่า ลิซ่าเองก็จะทำการแสดงโชว์ใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมประเทศฝรั่งเศส พร้อมกับเขียนข้อความเป็นภาษาไทยบอกว่าเช้านี้ที่ปาคริก ซึ่งชื่อเล่นของพี่เขาก็คือพี่จูนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าที่แต่งให้กับน้องลิซ่า ช่างแต่งหน้าอีกหนึ่งคนที่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ โดยเฉพาะเวลามีงานอยู่ที่ต่างประเทศก็คือดาราไทยมากมายนี่ก็จะเลือกพี่เขาทั้งนั้น ตัวอย่างเช่นเบลล่ารานียายาอุรัสยา คนดังมากมายน้องลิซ่าของเรา love ช่างไทยแล้วสินะ ยี่สิบหก นี้ก็คงจะเป็นช่างไทยอีกแล้วมั้งคะเนี่ย ซึ่งผมหน้าก็คล้ายลุคสนามบินเลยนะคะ หลายๆคนว่าอย่างนั้น อยากจะเห็นน้องทำทรงผมอื่นบ้าง วันนี้มันเป็นลุคกลางวันงานการกุศลกับเด็กๆมั้งคะก็เลยแต่งเบาๆ แต่ว่าถ้าดีลกับช่างไทยวันที่ ยี่สิบหก ก็เชื่อมือได้เลย เพราะว่าไปส่องรูปภาพมาทุกคนที่แต่งให้ศิลปินมากมาย อยากจะฟาดก็ฟาดได้นะจ๊ะ เพราะว่าอยากเพิ่มความเข้ม โทนขรึม โทนเซ็กซี่ โทนน่ารักก็ได้หมดเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของคุณจูนค่ะ คุณจูนมีช่อง YouTube ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ แวะไปติดตามกันเยอะๆนะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ ไอ จี ไว้ให้ รวมทั้งช่องทางของ Official ที่เป็น YouTube ค่ะ
รู้สึกว่าเออเกิดแรงบันดาลใจไหนลองซิเมื่อก่อนนะตอนที่เราเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆหลายๆคนก็น่าจะเริ่มจากทฤษฎี
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby.